ดูดวงชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนมิถุนายน66 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องงานนะคะ เรื่องงานเดือนนี้ดูแล้วโอเคนะเป็นเรื่องของการที่ อาจจะได้มีการ มีเขาเรียกว่ามอบหมายทำงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะได้ เขาเรียกว่าได้สิ่งดีๆจากการทำงานนะคะดูแล้ว การที่เราได้หมุนเวียนงานหรือว่าย้ายงานเนี่ยทำให้การเงินเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะเดือนนี้ดูแล้วงานดีนะ ใครที่ทำงานอิสระนะคะเดือนนี้จะได้รับจ็อบใหม่ๆแล้วก็ได้เงินดีด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องการเงิน การเงินนะคะเดือนนี้ดูแล้วจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะที่คุณจะได้ทำแล้วก็ จะได้เงินที่ดีมากยิ่งกว่าเดิมนะคะแต่ว่าไพ่บอกว่า นิดนึงก็คือมันจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ค่อยอยากที่จะ ไม่ค่อยเต็มใจที่จะทำทั้งหมด 100% นะคะบางทีมันอาจจะมีเรื่องของ ใต้โต๊ะหรือว่ามีเรื่องของแบ่งส่วนหัวคิวอะไรทำนองนี้ค่ะคุณอาจจะไม่ค่อยพอใจเรื่องนี้แต่ว่าเป็นงานที่ได้เงินก้อนโตเหมือนกันนะคะ โอเคต่อไปเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะดูแล้วดีนะแต่ว่าความคิดของเราเองเนี่ยทำให้ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมันแย่ลงแย่ลงนะ ตอนนี้อยากจะให้ปรับเรื่องความคิดของเราว่าเรา จะมีความสัมพันธ์ไปในรูปแบบไหนอะค่ะ เนาะอย่าคิดมากไปนะคะ คิดมากไปบางทีมันก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นะคะมีแต่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่ลงนะคะ โอเคต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้ ระวังโรคที่เกี่ยวกับเท้าอะค่ะมีเรื่องการเจ็บเท้าปวดเท้านะคะ แล้วก็มีเรื่องของ กระเพาะอาหารที่กินอาหารไม่เป็นเวลาค่ะปวดท้องปวดกระเพาะนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะน่าเป็นห่วง
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง